แอบน้องนะ มันจะแอบยิง ว้าวดังมากดังจริง
อ้วนมาเต้นแล้วอ้วน เก็บทรงไม่ ผมมันทำอ่ะมาเป็นประจำอ่ะแล้วผมยังจำอ่ะแล้วผมยังเจอนะ ไปเต้นกับพี่วินเร็วเออ เฮ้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 เออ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  เก็บทรงไม่อยู่ อ้วนทำไมปากเป็นอย่างนั้น <laughs> ดูปากอาภูดิพี่วิน ดูปากอาภู อื้อหือ พี่วินเหนื่อยแล้วพี่วินเหนื่อยแล้ว ดูอ้วนน่าเกลียดอ่ะพี่ไปเต้นกับเขาไหม เออไม่ ไม่เคยอยู่แล้วก็เมาอยู่ดี อืม อืมเขารู้จักตามกล้องแล้วนะ <laughs> ตัวเขียวอ่ะเขาพูดเขาตามกล้องอยู่นะ
เยอะ
ทำไมมันเมาอย่างนี้ <laughs> เดินเป็นสองสามที
สองสามที ยีโรละลาย อย่างนั้น